สวัสดีครับ ผมเสาแก้วคำพิวงศ์จากหนังสือพิมพ์ไทยโปลิศและไทยโปลิศออนไลน์ วันนี้ไทยโปลิศจะนำท่านผู้ชมไปชมพิธีตานก๋วยสลาก ครั้งที่ ห้าสิบแปด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ ที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม เพื่อสืบสานประเพณีอันดีงามของพี่น้องชาวล้านนา เมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก สมาคมพุทธบริษัทชาวเหนือ ได้จัดทำบุญสลากพัดขึ้นที่วัดเบญจมบพิตรดุสิตวนาราม โดยมีสมาชิกจังหวัดเข้าร่วมทั้งหมด แปด จังหวัด ได้แก่จังหวัดเชียงราย จังหวัดพะเยา จังหวัดลำปาง จังหวัดเชียงใหม่ จังหวัดแพร่ จังหวัดน่าน จังหวัดลำพูน และจังหวัดแม่ฮ่องสอน โดยงานสลากพัดในครั้งนี้ มีคุณเยาวเรศชินวัตร ประธานที่ปรึกษาสมาคมชาวเหนือแห่งประเทศไทย เป็นผู้เปิดงาน และในงานของสมาคมชาวเหนือนั้น ก็มีการฟ้อนรำ ฟ้อนเล็บจากจังหวัดต่างๆ ที่มีรูปแบบไม่ซ้ำกัน โดยเฉพาะอาหารทางภาคเหนือก็ได้นำมาจำหน่ายเป็นบูธในแต่ละบูธ อาหารที่ภาคเหนือนิยมกันนั้นก็จะเป็นข้าวซอยน้ำเงี้ยว น้ำพริกอ่อง แกงฮังเล แกงโฮะ ซึ่งอาหารเหล่านี้ล้วนแล้วจะเป็นของชาวเหนือที่นิยมทานกันมาก ในยุคล้านนาจนถึงปัจจุบันนี้ หลังจากที่สถานการณ์โควิดเข้ามาระบาดในเมืองไทย การทำบุญสลากพัดก็ได้หยุดลงไปเนื่องจากสถานการณ์รุนแรงมาก พอมาถึงณปัจจุบันนี้ ทางชมรมชาวเหนือแห่งประเทศไทย ก็ได้เห็นพ้องป้องกันว่า สมควรที่จะจัดงานบุญสลากพัดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ณ วัดเบญจมบพิตรดุสิตนาราม ภายในวันที่ สิบสี่ถึงสิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งก็ได้มีจังหวัดที่เข้าร่วมทั้งหมด แปด จังหวัด โดยในงานสลากครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นอีกที หลังจากที่สถานการณ์โรคโควิดเบาบางลงไป ซึ่งการทำบุญในคราวครั้งนี้ถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของงานบุญสลากพัดอีกครั้งหนึ่ง
มาแล้วยังยังยังหายมาละนี่กัน จะได้กล้องไงเนี่ย
ไป ไปเตอไปแอว ไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ไป ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้บ่เคยใจหายกับไผสักเตือข้าเจ้า เป็นสาวเนียเหนือสุดของประเทศไทย บาเดียวเจียงไฮ้นี้มีลิ้นจี่มีลำไย ถ้าหากพี่น้องไปเจ้าจะเลี้ยงลำไย สีชมพู ไป ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ไป ไปเตอไปแอวไปเตอไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าจะป่าไปไว้พ่อคุณแมงรายที่เคารพเชิดชู ขอพรให้ทุกคนทุกผู้ มีชีวิตอยู่อย่างสุขสบายใจ ไป ไปเตอไป แอวไปเตอะไปแอวจังหวัดเจียงไฮ้ ข้าเจ้าเป็นสาวเจียงไฮ้บ่เคย
ที่ห้าสิบแปดทุกท่านนะเจ้า ข้าเจ้าเยาวเรศชินวัตร ที่ปรึกประธานที่ปรึกษาการจัดงานในครั้งนี้นะเจ้า ได้มาเป็นประธานในพิธีงาน ตานก๋วยสลากครั้งที่ห้าสิบแปดของพี่น้องหมู่ชาวหมู่เฮาชาวเหนือในครั้งนี้ จากการรายงานนั้นจะเห็นได้ว่าวัตถุประสงค์การจัดงานในครั้งนี้ ได้มุ่งเน้นถึงการสืบสานส่งเสริมกิจกรรมของพุทธบริษัท พุทธศาสนาและประเพณีอันดีงามของชาวเหนือ ที่มีมาเนิ่นนาน เพื่อเลื่องลือต่อไป ขอขอบคุณคณะกรรมการทุกท่าน องค์กรทุกองค์กร เครือข่ายทุกภาคส่วนที่ได้ร่วมกับการจัดงานในครั้งนี้ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกท่าน และขอให้การจัดงานตานก๋วยสลากในครั้งนี้เป็นจุดรวมความรักความสามัคคีของคณะ ตลอดถึงความผูกพันที่จะได้ร่วมทำบุญกันต่อไปแห่งทุกๆปี และเกิดสิริมงคลแก่ชีวิตของพวกเขาทุกคนเจ้า ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายตลอดถึงอานิสงส์ของการทำบุญถวายต้นสลากประพัดที่หมู่เฮาได้ร่วมทำกันในวันนี้ ได้โปรดดลบันดาลให้ทุกท่านที่ร่วมงานในวันนี้และผู้ที่ร่วมอนุโมทนาทำบุญครั้งนี้ พร้อมครอบครัวจงประสบแต่ความสุขความเจริญตลอดไป บัดนี้เห็นถึงเวลาอันสมควรแล้ว ข้าเจ้าเยาวเรศชินวัตรขออนุญาตเปิดการการก๋วยสลากครั้งนี้ครั้งที่ห้าสิบแปดนะเจ้า ขอบคุณเจ้า
ขอกราบขอบพระ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สมาคมชาวเชียงรายลงไก่นะครับผมในฐานะนายกสมาคมชาวเชียงรายนะครับ อ่าวันนี้ก็เป็นวันดีฮะวันสืบสานประเพณีตานก๋วยสลากประเพณีดั้งเดิมของคนทางเหนือนะฮะ อ่าในนามของสมาคมเชียงราย เราก็ได้จัดเต้น บริการให้ครับสมาชิกคณะกรรมการของจังหวัดเชียงรายนะครับ ที่จะเข้ามาร่วมทำบุญ ประเพณีตานก๋วยสลากมันก็มีมาเมินแล้วเนาะปีนี้ก็เป็นปีปีที่ครั้งที่ห้า อ่าแปด
ข้างที่เจ็ด
ห้าสิบแปดครับ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ
ทำบุญเลยครับ
ร่วมทำบุญกันที่เต้นสมาคมชาวเชียงรายครับ
ก็คือแบบว่าในสมาคมชาวเชียงรายก็ได้ร่วมกับสมาคมชาวเหนือนะคะ แล้วก็หลายๆหน่วยทั่วทุก จังหวัดของภาคเหนือนะเจ้า แต่ละสมาคมก็จะมีเต้นของตัวเก่าแล้วก็ขายของที่ระลึกและร่วมทำบุญให้วัดเบญจมาบพิตรนะเจ้า จะได้ก็ขอเรียนเชิญถ้าใครไม่ได้มาปีนี้ปีหน้าก็ยังมีนะเจ้า
จะมีความสุขก็คือบุญของเขาทั้งหลายนั่นแหละ อาตมาภาพในฐานะที่เป็นรองประธานธรรมจาริกเออรองประธานสถานที่ เชียงรายก็ขออนุโมทนาชื่นชมบุญกุศลที่โยมทั้งหลายได้ทำในครั้งนี้จงเป็นปัจจัยเพื่อญาติโยมทั้งหลายประสบแต่ความโดยเฉพาะใจอายุวันนะสุขภาระปฏิภาณธนสมบัติทุกท่านทุกคนขอปันร่ำปันรวยทุกคนทุกท่านเทินนะรับปอนเด็ก
หนังสือพิมพ์ไทยโปลิศ สื่อกลางเพื่อปวงชนชาวไทย